สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนุมาโคจุธานะคะ อายุ 22 ปี เลี้ยงวัวเนี่ย ถ้าอยากจะเลี้ยงเริ่มต้นเลยอะแนะนำให้เลี้ยงวัวไทย อย่างวัวไทยเนี่ย วัวไทยจะให้ลูกทุกปี เป็นสัตว์เร็ว ถ้าเราเลี้ยงวัวดีๆเนี่ยพันธุ์สวยๆเนี่ย มันจะให้ลูกห่าง เลี้ยงยากต้องดูแล จะปล่อยตามทุ่งอย่างนี้ก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้าวัวสายพันธุ์อย่างเงี้ย ถ้าเราเลี้ยงธรรมดาปกติไปก่อนเนี่ย มันจะปล่อยทุ่งได้ตามสบาย การดูแลก็ไม่ยาก เขาก็จะไม่ป่วยเร็ว ถ้าเราไล่ตามทุ่ง เจอแสงแดดเจออะไรปล่อยให้กินตามปกติตามสบายเนี่ย ส่วนพาหะนำโรคหรอพวกยุงพวกเหลือบอะไรอย่างเงี้ย ในคอกเราก็จะพ่นยา ช่วงหน้าฝนนะคะ จะพ่นยา เพราะว่าพวกนี้มันจะมาตอนช่วงหน้าฝน พ่นยากันยุงก่อไฟให้มันค่ะ กางมุ้ง อย่างเงี้ยค่ะ การดูแลก็ไม่ยาก ถ้ามันป่วยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยวัวเป็นโรค lumpy skin เนี่ย คอกเนี้ยก็เป็นเยอะเหมือนกันค่ะ ทั้งคอกเลย ก็ยารักษาก็ต้องรักษาตามอาการไปก่อน เพราะว่าเราจะให้ยาแรงกับวัวไม่ได้ มันต้องแล้วแต่ขนาดเป็นมากเป็นน้อย แต่เรามาดูแลเองมากก็ไม่ได้นะคะ ต้องปรึกษาหมอด้วย หมอเขาจะจัดยามาให้ อะไรประมาณนี้อะค่ะ แล้วก็จะมียาทา ถ้าเรารักษาเองได้ก็เอายาตุ่มแตกอย่างเงี้ย ก็ใช้ยาม่วงทาได้ มันก็จะค่อยแห้งแห้งไป แล้วอีกอย่างคอกห้ามแฉะ ถ้าแฉะแล้วแผลมันจะติดเชื้ออะไรประมาณนี้ค่ะ
วัวนี้เขาให้ลูกยังไงบ้างครับ
วัวเนี่ยก็จะให้ลูกทุกปีค่ะ แม่นึงเนี่ยตัวหนึ่ง
พ่อพันธุ์เป็นสายพันธุ์ทางไหนครับ
พ่อพันธุ์ก็พ่อพันธุ์ธรรมดาค่ะ
อืม
ไม่ได้สวยอะไร มันก็เป็นเลือดร้อยอะค่ะ บาร์มันเลือดร้อย
แล้วตอนนี้ที่เลี้ยงอยู่แบ่งเป็นสายพันธุ์ทางไหนบ้าง
ก็แม่มันเนี่ยจะเป็นลูกกระทบบาซิน
อืม
มากกว่าค่ะ ส่วนลูกเนี่ยก็จะเป็นพ่อพันธุ์เลยตามพ่อพันธุ์ แต่ก็จะมีติดแม่บ้างหูยาว
ครับ
อะไรประมาณนี้โครงสร้างใหญ่ รวมๆแล้วก็สวยดีค่ะ
ครับ
ก็รูปร่างใหญ่ โอเค สวยดี
ที่เลี้ยงอยู่นี่คือเลี้ยงขายเนื้อหรือว่าขายลูกมันครับ
ก็ขายตัวผู้อะค่ะ เลี้ยงขายตัวผู้ ก็ไม่ได้เชิงเลี้ยงขายเนื้อหรอกก็คือขายเอาตัวผู้ออก เอาตัวเมียเก็บไว้แพร่พันธุ์อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ปีหนึ่งนี่เขาให้ลูก
ปีนึงเนี่ย
เฉลี่ยได้กี่ตัว
ถ้ารวมตัวเมียด้วยนะตัวผู้ตัวเมียเนี่ยก็หลายตัวค่ะ10 กว่าตัว ตัวเมียก็จะเยอะกว่าตัวผู้
ครับ
ตัวผู้ก็ จะมีไม่ถึง10 ตัวหรอกค่ะประมาณ5-6 ตัวอะไรประมาณเนี้ย ลูกมันนะคะ
แล้วเราเลี้ยงลูกเขาเนี่ยกี่เดือนถึงได้จับขายครับ
ก็ ประมาณ7-8 เดือนค่ะ
7-8 เดือน
ใช่แต่ถ้าแม่มันเป็นสัตว์เร็วเนี่ย ลูกแม่มันจะดีดลูกออกไม่ให้กินนม
ครับ
ประมาณ ยังไงอะสมมุติว่าถ้ามันเอาลูกออกประมาณ5-6 เดือนเนี่ยมันก็ยังจะ โซนมอยู่อะผอมอยู่อะมันก็ต้องขุนก่อนเพราะว่าเวลาเราขายมันก็จะ ไม่ได้ราคา
ยังไม่หย่านมเต็มที่เนาะ
ใช่ค่ะวัวมันก็จะโซแต่ที่วัวที่กำลังขายกำลังดีก็จะประมาณ7
อ๋อ ประมาณสัก
เดือนเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ราคามันตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับอายุ7 เดือน
7 เดือนนะคะ ก็ประมาณ20,000 23,000 24,000 25,000อะไรประมาณนี้เพราะว่าดูตามลักษณะวัวอ้วนวัวผอมวัวสวยวัวไม่สวยแล้วแต่
แล้วแต่ อืม ครับ
เวลาเขามาถามซื้อบางทีบางคนเขาไม่ได้ถามซื้อยกบางคนเขาถามซื้อแค่คู่
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ
ปีหนึ่งน่าจะได้ขายอยู่ประมาณสักกี่รอบครับ
ปีนึงเนี่ยสัก2 รอบไปถ้าวัวประมาณ35 ตัวนะคะเนี่ย คอกเนี้ยอย่างคอกเนี้ยจะได้2 รอบ เพราะว่ารอบแรกประมาณ7-8 เดือนละรอบ2เขากำลังได้เดือนอย่างเงี้ย เยอะรอบ2ก็เยอะเหมือนกันค่ะตัวผู้เยอะ
อืม แล้วในคอกเรามีฟางมีอะไรอาหารเสริมให้เขาไหมครับ
มีค่ะ ถ้าอย่าง ฟางเนี่ยช่วงนี้อัดอยู่เนี่ยค่ะ อัดเรียงไว้เนี่ยเดี๋ยวจะลาก ปีนึงเนี่ยเป็นพันก้อนเลยค่ะ
อัดไว้ให้วัวเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเราปล่อยออกไปไหนไม่ได้อะเราต้อง กักเก็บฟางไว้เยอะๆ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาต้องใช้ฟางเยอะ เพราะว่าเราไม่มีหญ้าให้เขาเราก็ต้องเสริมฟางไป
อย่างอื่นนี่มีอะไรให้อีกไหมครับนอก
ก็เกลือแร่ค่ะ
เกลือแร่
ใช่เกลือแร่เป็นก้อน แต่ถ้า อย่างวัวไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ออกลูกใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ วัวต้องการน้ำนมแล้วก็ซื้อหัวอาหารอาหารเสริมให้เขากินบำรุงน้ำนมเขา
อืม
แล้วก็จะมีพวกยาฆ่าพยาธิ ก็ฉีด ทุกตัวเลย ปีนึงก็อย่างน้อย2 ครั้งก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็มียาบำรุง หลังคลอด รักษามดลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
การมดลูกอักเสบ การมดลูกไหล ประมาณนี้ค่ะ ส่วนวัวเล็กวัวน้อยออกคลอดออกใหม่เนี่ยก็ ต้องดูแลตรงสะดือเขาค่ะ เพราะว่าถ้าติดเชื้อเนี่ยสะดือจะบวมไม่สวยเลย ก็ต้องออกมาเนี่ยต้องเช็ดตัวให้แห้งให้แม่เขาเลียให้แข็งแรงแล้ว สะดือแห้งแล้วเราต้องเอา ยาม่วง
แสงหมึก
ใช่ค่ะ
อืม
ป้ายนะคะสำหรับข้อนี้จะทำแบบนี้แต่ข้ออื่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ ให้คำแนะนำไปค่ะ
ครับ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะคอกนี้ถ้าใครสนใจก็แวะมาดูได้เลยค่ะ มาแวะมาชมหรืออยากจะขอแบ่งก็ สอบถามได้ค่ะ
พิกัดอยู่ไหนครับ
ก็ โคกหนองแสงค่ะ
อำเภอวังโป่ง
ใช่ค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์
เบอร์โทร
0657697435
อืม
โอเค
ครับ